อยู่หน้ากูตัวหนึ่ง
เดินนะครับไม่ใช่หายตัว
รู้สึก กูรู้สึกมึงไม่ค่อยเดือดร้อนไงกู
อุ้ยเฮียน็อกเนี่ยกูเดือดร้อนละ
ทันปะวะ เออกูขอเด้อไอ้เหี้ยถ้ามึงจะตายมึงอย่าพายเอินตาย
เฮียโดนแม่งสับปืนอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้เฮีย รีรีไงล่ะเฮีย
ไม่ลี กูจะให้มึงจำ ว่าการชุบ G9 ทำให้มึงตาย
เฮียโอ้โหมันมอนนอน รถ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  สวย ตรงรถตรงรถยิงให้ระเบิดเอ้ยชุบกูเร็วชุบกูเร็ว
ถ้าถ้าไม่กินไก่เรียกมึงไอ้ตุ๊ดนะ
เฮ้ย
เออกูจะเรียกมึงว่าตุ๊ดซี่อ่ะ
สวัสดีครับ อยู่ไหมครับ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย อืม อันนี้แบบธรรมดา อันนี้รสชาติธรรมดาไม่ค่อยมีอะไร
อันนี้มึงอยู่แคมป์หรืออยู่บ้านไว้ดิ
กูอยู่บ้านดิ
อยู่บ้าน
กูบอกแล้วให้มึงมาบ้านกูไอ้เอิญ
อืม
ไปทำอะไรวะ
บ้านกูใหญ่
อืมเด็ดดีกินฟรีอยู่ฟรีอ่ะมึงเข้าใจปะ
กินฟรีอยู่ฟรี
อืมกินฟรีอยู่ฟรี
อือหือ
มีคอมให้ stream ด้วยนะ เป็นไง
อือหือ
โปรนี้หายากนะเว้ย
ถ้ามึงยังไม่ทำตัวดีคือมึงจะโดนเตะแล้วบอกนะ
เฮียกูขอโทษ
อืม
กูขอแก้ตัว
จริงเฮียเล่นเล่นกันเหมือน
ใครพากูมา landing ลงหลังคา
เฮ้ยเฮีย
กูไม่รู้กูอยู่ด้านนอก
เฮ้ยมึงพากูมาในนี้ได้ไงอ่ะ พากูเป็นอนุสาวรีย์เลยละกัน
อ่ะ
มากันยังอยู่หน้ากูตัวหนึ่ง
เดินนะครับไม่ใช่หายตัว
รู้สึก กูรู้สึกมึงไม่ค่อยเดือดร้อนไงกู
อุ้ยเฮียน็อกโอ้โห
เฮ้ยมึงทันปะวะ
เนี่ยกูเดือดร้อนละ
ทันปะวะ
อันดูเอ้ยมันโดดมาทางนี้มันโดดมาทางนี้
โดดมาทางไหนมองไม่เห็น
ทางทางมึงเลยเอิญ
หาย
ไหว
เออสวย
มันเหลืออีกตัวหนึ่ง
เอิญ ปล่อยได้ปล่อยนะ
เออไอ้เหี้ย
ปล่อยได้ปล่อยนะ
เดี๋ยวกูคานเองไม่ต้องห่วง
ก็มึงคานหนีไปไกลๆดิ
กูคานอยู่เนี่ย
เออกูขอเด้อไอ้เหี้ยถ้ามึงจะตายมึงอย่าพายเอิญตาย
ดีมึงมาเถอะเร็วๆดิ
กูรีบอยู่ใจเย็นดิ
โอ้
เฮียโดนแม่งสับปืนอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้เหี้ย
โทษดีๆแล้วกันเฮียหมดแต่แพ้ม
โอ้ตัวเดียว
โอ้เดี๋ยวตัวเดียวเฮียมึง
ล่าสุดโทษกู
มึงตั้งมึง
กูวิ่งมาไอ้สัตว์
ไอ้เฮียตั้งนานนะเว้ย
กูวิ่งมาจากบ้านนี้นะเว้ยกูวิ่งมาจากบ้านนี้นะเว้ย
พี่เอิญถามดีหน่อยลูกบาสเป็นอะไรกับ
ไม่แล้วกูก็บอกอยู่แล้วว่าตรงนี้มันมีคนบวกกันอยู่มึงไม่วิ่งมาทางนี้ล่ะดี
กับดีพี่เอิญที่อาจี ใช่เหรอ
กูว่า
พูดตั้งนานแล้ว
เฮ้ย
เออไอ้เหี้ยอ่ะมึงไม่สำนึกผิดคือมึงโดนเตะ
ขอโทษ
กูก็บอกอยู่ว่าบุตรงบ้านนี้มันมีบวกกันอยู่ไอ้เหี้ยแทน
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ชอบไปหาตีนแล้วก็ไปตายแล้วก็โทษคนอื่นนะไอ้สัตว์
เดี๋ยวก่อนหลายรอบแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงโดนนะ
ไอเอิญตายเพราะมึงเลยเท่าไหร่กัน
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เออมึงพูดไปดิถ้ามึงพูดมึงพูดไปตรงๆเลยว่าถ้ามึงไม่ไปล้มอ่ะมันก็คงไม่เป็นแบบนี้มึงพูดไปดิ
เหี้ยกูจะให้โอกาสมึงแค่ตาหน้าเท่านั้นนะไอ้ทีที
มึงไม่เอากูเลยเหรอ
เหี้ยทำเพื่อนกูตาย
เออในเหี้ยมึงก็ไม่เอากูเหมือนกันเหรอ
ทีมเราต้องมีสี่ว่ะ
เออมึงไปตามมาร์ตินมาดิ
กูบอกกูพูดแล้วใช่ไหมเอิญ ถ้าไอโก้มันจะตาย
เพราะว่าตอนนี้เหมือนเล่นสอง เพราะฉะนั้นเราหาสี่เพื่อมีสาม
จริงเหี้ยเหมือนเล่นสองจริง
เนี่ยกูพูดแล้วว่าถ้าไอโก้มันจะตายมึงก็ปล่อยมันเลย
มันกูไม่ตายมันชุบกูได้แล้วแล้วกูปั๊มยาอยู่มันวิ่งไปชุบ
โหมึงใจร้อนเหรอวะเพื่อน ใจร้อนเหรอฮะ ไอ้สัตว์มึงใจร้อนเหรอ กูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าใจร้อน
เหี้ยเอ้ย รีรีไงล่ะ ขอใช้ตัวรีเกม
ตัว
ไอ้เกมมันไม่มีหรอกตอนมึงยังไม่ให้กูเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีตัวรีเกมแล้ววะ
นี่เฮียเมื่อกี้กูขอมึงยังไม่ให้เลย
เอากูตามใจดีดีเลยแล้วกันเพราะยังไงมึงก็ช่วยกูแล้วกันไอ้เอิ
กู
เห
ญ
ี้
ไม่รี
ย
กูจะให้มึงจำ ว่าการชุบ G9 ทำให้มึงตายมึงจะได้รู้ว่าเวลาไปชุบมันอ่ะไม่จำเป็น
เออเหี้ยกูไปอยู่กับมึงดีกว่า
อาจารย์คนทุกวันเด็กครับพี่นุ้ย
ไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างมึงนะไอ้เอิญ
กูเตือนมึงแล้วกูเตือนมึงแล้วปล่อยได้ปล่อยนะเออกูขอเด้อไอ้เหี้ยถ้ามึงจะตายมึงอย่าพายเอินตายมึงรู้ไหมก่อนที่มึงจะมาเล่นกับกูอ่ะกูโดนมันทำให้ทีมพามันพาคนในทีมไปตายสองคนเพราะว่าต้องไปชุบ
เอาเหรอลืม เหี้ยเออ กูหูเบาอ่ะดิ
อือหือ
มันอ่ะเพื่อนต้องเสี่ยงวิ่งไปแล้วล้มให้มันสองคนอ่ะมันยังไม่สำนึกเลย รู้ไหม คนแบบมันน่ะ
จริงจริง จริงจริง
กูถึงได้บอกไง
เหี้ยสรุปกูผิดใช่ไหม
ถ้ามึงจะคิดจะชุบมัน
ไอ้เหี้ยกูบอกว่าเมืองเนี้ยบวกกันมึงวิ่งไปฝ่าเมืองบน
กูวิ่งมาฟาร์มเมืองบนเพราะว่ากูเข้าวง
มึงคิดว่าไงวะไอ้เอิญ
Watch out!
อ่ะวงอยู่ทางไหนกูถามแค่นี้แหละ
ไอ้เหี้ยกูเหลือเชื่อเลยครับกูตาวิ่งออกมาก่อน
คือมึงไม่เทพไงคือแต่ก่อนกูคนเดียวกูไม่เคยเรียกเพื่อนหรอกหนึ่งสี่
นะ
ไปครับไป
รถไอ้งั่ง
โก้ไปครับ เฮ้ยโก็ตามรอยรถไปดิ
ไอ้เหี้ยดี เดินเดินเอา
โอ้โหใต้เนินนี้ว่ะ
มันอยู่ล่างเนินมันอยู่ล่างเนิน
ไอ้เหี้ยละกูแม็กสาม
ตรง stream เข้ารัดเลย
กูฉีกสัก อุ้ยเชี่ยกูโดนดิ
อ้าว คุณอย่าพูดอย่างนี้คุณแบงค์บาก้ามันจะกระกระตุ้นต่อมความอยากเล่นของผมแล้วมันจะทำให้ผมลง stream นะ คือทุกคนรอพี่เอ๋ยตลอดอุ้ยขอบขอบคุณมากครับ ใช่ครับรัก earnny เสมอติดตามตลอดครับ ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยกูฆ่ามันตาย
มันยิงใครวะดิ
มันยิงมันยิงบ้านมันบ้านมันไม่รู้ว่ามีกูกูมาไอ้หินมันไม่รู้ว่ากูมา เฮ้ยมึงจะยิงทำไมเนี่ยเหี้ย
อุ้ยเฮียคมจัด
ไปเถอะ
คมจัดอ่ะกูบอกเลยบ้านเนี้ย
มันไม่ได้เชิงคมเอ้ยมึงไปเก็บชุดมันได้นะเว้ย
ใจเกเรไปพักหนึ่ง ขอโทษผมกลับตัวกลับใจแล้วผมสำนึกผิด
<coughs> มึงไปเก็บของมันได้ก็ไปเก็บของมันก่อนไป
ยังอยู่ถึงแม้ว่า earnny จะชอบทิ้งพวกเราเออผมขอโทษไงผมขอโทษผมใจเกเรไปแป๊บหนึ่ง
ช่วงนี้มหาลัยสอบครับโอเคครับ
ผมแบบเป็นเด็กดื้ออยากโดนโป้งอะ
ขอช่องพี่เอิญนะครับพิมพ์คำว่า earnny ไปเลยครับพิมพ์คำว่า earnny ไปเลย
มาเพิ่มยอดแล้วขอบคุณครับพิมพ์พอ เข้าไปปักหมุดช่องดีกับโก้เลยอืม
เฮ้ยโก้หลังมา
มึงจะเอาวะเนี่ย
ปักปัก
หลังมาเอาไม่ได้มันเอาไม่ได้หลังมาไกลๆนู่น
ตรงไหน หลังอยู่ไหน อะ
หน้ากูเชี่ยเงียบดิ ไกลๆตรงนู้นก็มีตรงที่กู mark อะ
ข่วยแทนที่มึงจะแกล้งเพื่อนมึงเสือกสั่งให้เพื่อนเงียบไอ้สัส
ไม่ได้มันมันเสียงมันเสียงไอ้ตีนมันโผล่ขึ้นมากูไม่ได้ยินเมื่อกี้ หมู่บ้านหมู่บ้าน หมู่บ้านเล็งมาทางกู ไอ้เฮี้ยนี่อยากตาย
กูอยากวัดเชิงหมู่บ้านวะ
มาถามว่ากับกู โอ้โหเย็บแม่ชูมึงนี่ร้านกูจัดเลยนะ เฮ้ยแต่มึงไม่ต้องไปชาร์จนะบ้านนั้นมันชาร์จไม่ได้
เฮ้ยรถอยู่ไกล
มึงต้องไปเล่นวงแทนก็
อุ้ยเฮียมึงดูมันยิงดิเฮียอย่างคม อุ้ยกูน็อก ดิเฮียมึงจะตายดิ
กูรู้กูรู้กูรู้มึงยิง
มันคมมันคมกูบอกแล้วมันคม
หาเรื่อง
กูวิ่งกลับอยู่ตะเกีย ยิงรอรถพังแล้ว สองข้างแล้วไอ้เฮียด้านหน้าสองข้างเลย
หาเรื่องจริงๆ
เฮ้ยโดนบ้านขวายิงอีก แจมหลายตี้เกิน
กูบอกแล้วให้ออกไอ้สัตว์มึงไม่ฟังกู กูไปแล้ว
หลังมาแล้วเฮียเฮียแล้วมึงจะทิ้งกูเหรอ
ทิ้งดิเฮียไอ้สัตว์ทำกูก็ตาย
เปล่า
เข้าวงก่อนดีกว่าเข้าวงก่อนดีกว่า
มันอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงมาร์กเหลืองที่
เออปล่อยปล่อยปล่อยเข้าวงก่อนดีกว่า คนมันเหลือน้อยแล้ว
มันขึ้นมาตรงที่เรา
เออคนมันเหลือน้อยแล้วมึงยิงไปแล้วถ้าโดนคนอื่นแจมไงก็แพ้เฮ้ยเชี่ยมีคนอยู่บ้านกูก็
กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
รอกูก่อนเดี๋ยวพึ่งบวก อยู่ในไหน
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
ถอยไปถอยไปกูมีกูมีเนต
ตายตาย
อ๋อตาย มันขยับเหรอ
เออมันขยับเชี่ย
เหี้ยโอ้โหมันมอนอนหมอบอยู่หลังนี้สองตัวดิ เหลือตัวเดียว เหลือแค่ตัวเดียวกำลังชุบกันอยู่ มึงโดดปาเนตมาเลย
ไปแล้ว
แม่งกดนอนหมอบอยู่กูไม่เห็น ชุบละตัวหนึ่ง กูกำลังคลานกลับไปอยู่
มึงไม่ต้องคานกลับมากูแล้ว
รถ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  สวย ตรงรถตรงรถยิงให้ระเบิดเฮ้ยชุบกูเร็วชุบกูเร็ว
ชุบเชี่ยอะไร
กูเร็วตายว่ะ
โอ้โห
เหลือตัวเดียว
แต่กูบอกอยู่ว่ามันจะมาชาร์จกู
กูยิงแล้วไอ้เหี้ยแต่มึงรู้ปะกูยิงมันสี่คนนะเว้ย
ไม่แต่แม่งกดหมอบกูนึกว่ามันล้มแล้วเว้ยประเด็นอะ
กูยิงมันสี่คนเลยนะเว้ยเมื่อกี้
ใช่กูนึกว่ามันล้มไอ้ตัวหมอบอะกูว่าบ้าอยู่ทำไมกูโดนยิงฟรี
โอ้ยอ่ะตอนนี้ กูนี่แบบไป
เหลือหนึ่งหนึ่งอะ
อ๋ออะไรแพ้ไอ้เหี้ยเหลือนิดหนึ่ง
ได้อะปืนมันโกงอะ มึงต้องใช้หมัด
โอ้โหเอากูตายมึงอยากได้ไก่ไหมกูถามแค่นั้นแหละ
มึงต้องใช้หมัด
กูใช้มาดกูก็ตายดิครับ
เฮ้ยขอบคุณ ขอบคุณโดเนทห้าสิบดวงนะน้องนัทนิสา ขอบคุณมากๆเลยนะอุ้ย
คือตอนนี้กูต้องดูก่อนเว้ยว่าคนมันอยู่ไหนเว้ยเพราะกูเข้ากลางวงไม่ได้กูจะเป็นเป้ายิงถ้าเกิดกูเข้ากลางวง เฮ้ยมึงลองคุยกับผีน้อยดิก็ฮัลโหลโหลผีน้อย
ฮัลโหลฮัลโหล
อืม
ไปเดี๋ยวกูคุยให้
ผีน้อยอยู่ไหนครับแบบหมัดไหมหมัดไหม
ฮัลโหลครับอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนหรอมีใครรู้เปล่าหมัดเปล่า
หมัดไหมหมัดไหม สวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับ หมัดไหมเออคุยกับ
หมัดปะครับ
หมัดไหมหมัดไหม
ปีน้อยไม่ตอบกูเลย
อ๋อ
มันไม่ตอบกูนี่
ผีน้อยไม่เอามึงเลยเหรอ
เออ ถ้าถ้าไม่กินไก่เรียกมึงไงตุ๊ดนะ
โอ้ยเฮีย แรง
เอางั้นเลยว่าเอิญถ้าแม่งไม่กินไก่อ่ะ มันจะเรียกมึงว่าตุ๊ดเด็ก
ตุ๊ซี่แล้วกัน
เออกูจะเรียกมึงว่าตุ๊ดซี่
ตุ๊ซี่เขย่าหัวใจโอเค
ถ้ามึงไม่กินไก่
ตุ๊ซี่เขย่าหัวใจ
โอ้ยเฮียเขย่าไข่ <laughs> เขย่าไข่ได้บ้างดีกว่าตุ๊ดซี่อ่ะ แค่คนดูเอิญสามร้อยห้าสิบคน
เยอะนะกูบอกเลยไม่ใช่น้อยๆเลยนะเว้ยเออเฮีย
อืม
ถ้ามึงขยัน stream กับพวกกูทุกวันอะมาเล่นมาเล่นกันหนุกๆก็ได้มาเล่นด้วยกันทุกวัน
กูว่าได้เทียมมึงอะถ้าสามร้อย stream ทุกวัน
อืมได้ tier สองอะ กูบอกเลยได้ tier สอง
Shut up. Shut up.
เฮียปากดีว่ะไอ้ดีไอ้ตุ๊ซี่มันปากดีว่ะมึงคิดว่าไงวะ
เฮีย คนนี้แม่งยังไม่เชื่องนะครับ
มึงก็เข้าไปอยู่ในวงดิห้องน้ำอะมึงเห็นปะห้องน้ำอะตุ๊ซี่
กูไม่อยากไปเฮียกูเสียว
แต่ห้องน้ำมันเปิดประตูอยู่อ่ะดิ
มึงเหลืออยู่แค่คนเดียวมันก็หนึ่งหนึ่งถ้ามึงแพ้ก็คือมึงกาก
กูเห็นละ อุ้ยเฮียนี่ปาก
เออตุ๊ซี่เอาหน่อยตุ๊ซี่
เฮียปืนก็โกงไอ้สัตว์เอ็มจี
เว้ยเวลาเราเล่นเราก็ต้องใช้สมองดิสัตว์
ตัวซี่เอาหน่อย
สวัสดีครับ
ตัวซี่ ตัวซี่เอาหน่อยตัวซี่มันอยู่มุมเดิมป่ะดิมุมที่มึงปาไฟอ่ะ
สวัสดีครับอยู่ไหมครับ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
ไอ้เหี้ย
เย้กูตกใจ ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลย
มันออกมาจากไหนวะ
ไอ้เหี้ยดอกยอจากบ้านใส่กูปิดเปิดประตูเล่นใส่ตกใจหมดเลยเหี้ย
กูบอกแล้ว
เย้
แต่มึงไม่มีพวกพองไฟเลยเหรอวะ
คมไปอะไรวะไอ้เหี้ยกูกูมีแต่เนตไอ้สัตว์กูตกใจหมดเลยไอ้เหี้ยแม่งกระโดดออกมามันกระโดดออกมามันจะยิงกูเว้ยมันหากูไม่เจอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเรา ออกมาเฉยเลย
มันได้เหงาโอ้โหน้องฟุกร้อยแต่แกงพี่เล่นกันก่อน น้องฟุกต้องรอแบบตอนบ่ายๆน้องฟุกเออไอจีนามันจะเปิดห้องเล่นเดี๋ยวพี่เข้าไปเล่นด้วย